เฮ้ยดีเป็นไงมั่งสบายดีหรือเปล่า นี่วันนี้ฉันน่ะส่ง proposal แล้ว อืม ก็เครียดอ่ะ ก็เลยนี่ไง ไปทำผมมาที่ร้านคุณอนง เก๋ไก่ไหม นี่เป็นการกล้าวแบบใหม่นะบิดาซาซูนเลยแก ดูสิดีเก๋ไหม ดู hairpiece สิ คุณอนงนะ เขาเอาเข็มขัดมาทำเป็น hairpiece ให้ด้วยแหละเอ้ย เก๋สุดๆไปเลยอ่ะเธอ เด่น เราไม่เข้าใจเลย ว่าเดี๋ยวนี้ทำไมคุณใหญ่ถึงเปลี่ยนไป อ้าว เฮ้อ เฮ้อ น่าสงสารจังเลยอะดี วันก่อนน่ะ เราเจอคุณเรยาด้วยจำคุณเรยาได้ใช่ไหม นางนรดี เมื่อกี้เธอด่าฉันอยู่เหรอ ขอโทษนะคะ คุณเรยา เราไม่ได้พูดถึงเรื่องคุณเรยาอยู่ค่ะ โถเอ้ย อีนางเมียน้อยหน้าด้าน ทำไมเหรอ ยี่สิบล้านที่ฉันให้ไปอ่ะ มันหมดแล้วหรือไงอ่ะ ลองกราบเบญจางคประดิษฐ์สวยๆสิ เผื่ออีกสักร้อยสองร้อยอ่ะฉันจะได้ติปให้ ทำไม ทำไมฉันจะพูดกับคุณนรนีไม่ได้ อ๋อ คิดว่าเป็นลูกทูตแล้วเนี่ย จะเดินติดดินไม่ได้เลยใช่ไหมจะต้องเป็นนางฟ้า จะต้องเหาะจะต้องบิน first class ปัญญาอ่อน ประสาท โอ๊ย ดี มันว่าเราสองคนนะดี ฉันไม่ได้พูดกับคุณ อย่ามาส่อท่านคุยกับคุณนรดีอยู่ แต่ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคุณจริงๆนะคะ คุณเรยา ทำตัวเป็นผู้ดี ที่แท้ โถเอ้ย ก็นักเลงเนี่ยแหละ อีผู้หญิงชั้นต่ำ ใครกันแน่ที่ชั้นต่ำ อย่ามาว่าฉันนะ ฉันเป็นแอร์ ฉันเสิร์ฟ first class ฉันแต่งตัวยังไง ฉันก็สวยอะไรรสนิยม บางอย่างก็ไพรมา บางอย่างก็ประตูน้ำ บางอย่างก็สี่แยกโรงเกลือ ไม่เคยมีความพอดีเลยสักชีวิต ไม่เคยเลย ไม่เคยเลย คนอย่างเธอเหรอ ประหลาด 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 ประหลาดโลกไม่ลืม ฉันไม่ดี เอ๊ะ ทำไม ใส่ไพรหมากแล้วมันไปตรงไหน เธออะแน่จริงอะออกจากฉากไป อย่าให้เห็นว่าใส่ประตูน้ำนะ อีพัทินัม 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 แก บังอาจ คุณเรยาคะพ่อเถอะค่ะ ดีเท่านั้นมันด่าดีดีได้ยังไงอะทำไม นี่ คนอย่างหล่อนนะนะ ก็เกิดไปได้แค่เมียน้อย ฉันจะบอกอะไรให้เอาบุญสักบุญสองบุญไหมเธอ กลับไปกราบเท้าผัวซะ หลังอาหารสามมื้อ ไม่เคยดูคลิปเหรอ ทำไมอุ๊ยตาย หล่อนไม่เคยดูคลิปเหรอ นี่ไง เอาโมบายหอยไปห้อยหน้าบ้านด้วยนะ ผู้ชายอ่ะจะได้ไม่ต้องมาเกาะแกะ จะได้มีตัวเป็นตนของตัวเองสักที เด่น อ๋อ หรือจะลองทิปส์นี้ก็ได้ ไปให้เด็กวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยเอาสักสองที ทำไมเผื่อชาตินี้จะได้มีบุญ พอชาติที่แล้วอ่ะ เธอไปเปิดประตูให้พม่ามาตีเมือง ฉันจะเป็นเมียน้อยใครอ่ะแล้วมันเรื่องอะไรของคุณอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าตอนเนี้ยใครเป็นเหยื่อคนล่าสุดของฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันน่ะว่าอีนางเมียหลวงคนไหนมันโง่ให้ผัวตัวเองมายุ่งกับผู้หญิงอย่างเธอเด่น สวัสดีค่ะคุณใหญ่ คุณใหญ่สะดวกไหมคะฟ้าอยากได้กระเป๋าอะค่ะฟ้าอยากได้ตอนนี้จริงๆนะคะเพราะว่าร้านคุณมนกำลังลดราคาอยู่อ๋อเปล่าค่ะเปล่าค่ะฟ้าอยากได้กระเป๋าอะค่ะตอนนี้ฟ้ามาดื่มชาอยู่ค่ะ อยู่ที่ อยู่ที่โรงแรมดุสิตค่ะคุณใหญ่มารับฟ้าหน่อยนะคะสวัสดีค่ะคุณใหญ่ เด่น เธอคิดอย่างที่ฉันคิดใช่ไหม ระวังตัวเอาไว้ให้ดีเถอะอีกไม่นานหรอกเธอก็จะรู้นางนฤดีอีนางผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินใช้กระเป๋าร้านคุณมนมัดดาดเด่นแบบนี้เหมือนตบหน้าเด่นกลางตลาดยิ่งเจริญทำไมหยุดเลยหยุดทำไมทำไมทำไม